น้ำหนาว-นานามาแล้วจ้า อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่น้ำหนาวจะมาเล่านิทานเรื่อง Hello Kitty กับบิงโกตามหาขนมวาเลนไทน์ให้ฟังค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มี Hello Kitty กับบิงโกสองคนตามหาขนมวาเลนไทน์ Hello Kitty กับบิงโกแม่มีขนมวาเลนไทน์ไว้ที่ห้องกิจกรรม แต่ห้องอื่นมันไม่มี Hello Kitty กับบิงโกเดินไปหากันเองเลยจ้ะ ค่ะคุณแม่ เจอขนมวาเลนไทน์ซองเดียวไปหาอันอื่นดีกว่า เจอขนมวาเลนไทน์ชิ้นที่สองไปหาอันอื่นดีกว่า เจอขนมวาเลนไทน์ชิ้นที่สาม ไปหาซองอื่นดีกว่า ชิ้นที่สี่เจอแล้วไปหาซองอื่นดีกว่า ชิ้นที่ห้าก็เจอแล้ว ไปหาชิ้นที่หกดีกว่า ชิ้นที่หกก็เจอแล้วไปหาชิ้นสุดท้ายดีกว่า ชิ้นสุดท้ายเจอแล้ว บิงโกลูกเจอขนมวาเลนไทน์หรือยังจ๊ะ คุณพ่อถามน้อง บิงโกเจอชิ้นสุดท้ายแล้ว เป็นยังไงบ้างคะน้องๆสนุกกันไหมคะ Hello Kitty กับบิงโกตามหาขนมวาเลนไทน์ว่ามีขนมรสอะไรบ้าง พี่น้ำหนาวจะบอกน้องๆว่าขนมวาเลนไทน์มีรสอะไรบ้าง รสช็อกโกแลต รสวานิลารสสตรอเบอรี่ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย